กวาดเก็บหมดเลยนะ ที่แช่น้ำมันสอเนี่ยคือรายการพี่บอยเนี่ยแล้วพี่บอยรายการ18นะแช่น้ำมันสอกับรายการนี้เนื้องอเนี่ยแช่น้ำมันสอเนี่ยเหรียญละหมื่นบวกแล้วนะผมย้ำนะรายการนี้ 4,300 ครับผมขอให้ข้ามสัก 6,000 หน่อยได้ไหมรายการนี้ดูหลังทีครับได้ครับดูหลังผมเปล่า ดูหลังผมหรือดูหลังพระครับ ผมว่าแล้วลังนี้ผมจะได้รายการที่6แน่แล้วไม่ได้มีทุกลังนะพี่ หลังจะเป็นแบบนี้ครับแล้วไม่ได้มีทุกลังนะ 4,500 ครับ นี่นะนี่นะนี่นะผมย้ำนะรายการที่6พี่ดูนะครับ รายการที่6นะเนื้องอแช่น้ำมันสอเนี่ยมีแค่899ครับไม่ได้มีทุกลังครับไม่ได้มีทุกลังครับ ไม่ได้มีทุกลังครับอ่ะ 4,500 ครับรายการนี้ 6,000 มาหน่อยเร็วเดี๋ยวไปดูเลขกัน 6,000 มาหน่อยเร็ว บิดละร้อยบิดละร้อยมา6,000 มาหน่อยเดี๋ยวไปดูเลขกัน 6,000 มาหน่อยเร็ว โอ้โหเป็นเรื่องเลยพี่ ท่านไหนปลุกเสกบ้างครับโอ้โหพี่บอกไม่หมดเยอะจัดเลยพี่หมาป่าหลายเกจิหลายอาจารย์เลยเป็น10เลยพี่ลองไปดูได้เลยนะลองไปหาดูได้เลยพี่ search อากูได้เลยเยอะจัดเลยครับพี่ แล้วมีแต่เด็ดๆมีแต่ดังๆนะพี่นะ ที่ปลุกเสกนะสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะ ที่สุดแล้วครับพี่ เนื้องอแช่น้ำมันสอรายการนี้ครับ โอ้โหนิ่ง 4,500 จริงดิพี่3 วันที่แล้วผมจบไป 6,000 นะรายการเนี้ย อ่ะบิดละร้อยเตรียมตัวนะ แล้วใครได้ไปนะผมย้ำนะตอนนี้ทะลุหมื่นแล้วนะครับ เขาเก็บกันทะลุหมื่นแล้วนะใครได้ไปเนี่ยรายการนี้ ไม่ข้ามไม่ต้องมากนะไม่ข้าม 6,000 พี่ก็ท่วมแล้วพี่เพราะว่าผมจบไป 6,000 นะเหรียญที่แล้วผมจบไป 6,000 พี่เนื้องอแช่น้ำมันสอรายการนี้ อ่ะมาดูเลขครับ เลขโค้ด697ครับรายการนี้697ครับ697ครับพี่ เอาสิเลขสวยนะ กระดกรับทรัพย์กระดกขึ้นหมดเลยรายการนี้ครับ 4,500 รายการนี้ ขออนุญาต นับ5ครับ โอ้โหนิ่งกิ๊บเลยว่ะเป็นเรื่องแล้ววันนี้ 4,500 รายการนี้ขออนุญาตนับ4ครับ 4,500 รายการนี้ขออนุญาตนับ3ครับ บิดละ100สไนทั้งหลายเตรียมตัวนะครับ โอ้โหเบาจัดเลย4 5 หนึ่งเดียวในลังนะรายการนี้ครับ 4,500 เลขอะไรนะครับรายการนี้เลขเหรอพี่รายการนี้เลข3หลักเลข697ครับ เพราะว่ารายการนี้พี่ดูนะครับเลข697พี่ แล้วผมจบไปเหรียญหนึ่งนะพี่นะผมบอกก่อนนะผมจบไปเหรียญหนึ่งรายการ ลังที่แล้วผมจบไป6มีจบ 5,700 มีจบ 6,000 พี่สำหรับรายการนี้นะ แล้วนี่ 4,500 เบาเบาพี่ 4,500 แล้วตอนนี้คนตามเก็บรายการนี้ที่สุดแล้วพี่ เตรียมตัวครับ 4,500 รายการนี้นับ2ครับ อ่ะนี่นะที่ผมให้ดูนี่ที่ผมช้าเนี่ยผมหารูปให้ดูนะอันนี้ผมเล่นเองที่ผมบอกเนี่ยลัง 2-3 ลัง2-3 วันก่อนหน้านี้เห็นป่ะผมจบ 6,000 แล้วก็เนี่ยผมจบไป 5,000 กว่านะ อันเนี้ยตอนนี้เขาตามเก็บเป็นเยอะมากเนี่ยเอาง่ายๆตอนเนี้ย10,000อ่ะก็จ้องเก็บหมดนะเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยอันนี้ผมจบเองนะ อันนี้ผมจบเองนะรายการนี้ผมบอกก่อนนะอ่ะไม่เป็นไรพี่ใครได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะ เตรียมตัวนะครับ 4,500 รายการนี้ขออนุญาตนับ1ครับ 4,500 รายการนี้ขออนุญาตนับโค้งสุดท้ายครับ โดดได้ทันป่าได้ข้ามนะผมย้ำนะเหรียญนี้ใครได้ไปไม่ต้องมากพี่แต่ถ้า 6,000 ไม่ข้ามเนี่ยบรมมาท่วมเลยเหรียญนี้ ถ้าไม่มีใคร ให้มากกว่า 4,500 แล้วรายการนี้ผมขออนุญาตครับส่งสัญญาณคำว่าปุดการประมงครับไปครับ สัญญาณคำว่าปุดขึ้นที่ใคร รายการนี้ 4,600 พี่เคมาแล้วครับเอาดิ สัญญาณคำว่าปุด ขึ้นที่ใคร รายการนี้ยินดีด้วยครับผม ไปครับ48ครับ48ครับสัญญาณคำว่าปุดขึ้นที่ใครผมบอกแล้วนะไม่ดึงนานนะอยากได้ต้องโดดนะไม่โดดอดนะครับไปครับ เรียบร้อยครับ49ครับหวานเจี๊ยบครับไปครับ โคตรเบาเลยเหรียญนี้พี่อันนี้เบาจริงนะ อันนี้เบาจริงพี่เรียบร้อยรายการนี้ครับหวานเจี๊ยบเอาดิ รายการนี้แคปดันจอได้เลยพี่ ยินดีด้วยพี่เคครับยินดีด้วยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ5ไม่ทันแล้วพี่5ไม่ทันแล้วพี่ อ่ะขอบพระคุณครับผมไม่ดูนะผมจบ 6,000 5,700 หมดเลยนะพี่อันเนี้ยเบาสุดแล้วพี่ขอบพระคุณครับพี่เคพี่เครายการที่2หรือที่3แล้ววันนี้อ่ะยินดีด้วยพี่ขอบพระคุณครับ พี่เคพี่เค